สวัสดีครับผมเอ็มปั๊บเป้เมืองไทยครับ วันนี้ผมอยู่กับ ISUZU D-Max เครื่อง 2500 แต่งนะครับนี่ครับที่เรารู้ วัยรุ่น บ้านดอนครับไม่ใช่วัยรุ่นลูกทุ่งนะครับนี่ครับชัดเจนนะครับ นี่ครับมาดูล้อครับผม นี่ครับล้อนะครับ นี่ครับล้อวัยรุ่นเขาไม่ใส่ครอบกันนะครับถ้าใส่ครอบมันไม่จ้าบนะครับนี่น็อตนะครับ มันต้องใส่แง่ครอบมันจะจ้าบนะครับ นี่นะครับประตู หรือดอนะครับภาษาอังกฤษเขาเรียก นี่นะครับ นี่ครับมาดูภายในรถกันนะครับ นี่นะครับ โอ้ พวงมาลัยคอหักนะครับสุดยอดนะครับ โอ้ อุ้ย นี่นะครับบอก ครบนะครับ มาดูภายในเครื่องกันนะครับ นี่นะครับมาดูหอยทากกันนะครับ F55 นะครับ นี่นะครับ ดูครับผม ชัดเจนไหมครับโอเคนะครับมาฟังเครื่องยนต์คันนี้กันนะครับเครื่อง 2500 นะครับบ้าพลังนะครับ โอ้โหสุดยอดนะครับท่อนะครับ นี่นะครับ รีวิวแบบปารีสนะครับ โอ้ ควันไม่ดำไม่แรงนะครับคันนี้นะครับต้องควันดำนะครับ
Holy moly, moly, moly.